ครับนี่ครับก็มาซ่อมงานนะเป็นงานท่อน้ำงานซ่อมแซมงานวางท่อน้ำในหมู่บ้านในฟาร์มต่างๆงานรับซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้านต่อเติมอู่จอดรถพวกกันสาดต่างๆสินะ ในบ้านก็รับนายจ้างรับเหมางาน งานนอกนำนะครับมีทั้งงานในงานนอก นี่ลักษณะนี้ก็เป็นน้ำนะท่อน้ำมันหัวมันเป็นน้ำท่อน้ำท่อน้ำเหล็กนะมันแตก ตัวนี้ก็คือ ที่มันแตกมันหักนะตัวนี้มันแตกมันหักเขาก็ ตัดต่อใหม่เอาเพิ่นเป็นท่อเมนเขานี่นี่ท่อเมนนะท่อเมนสองนิ้วแล้วก็มาออกมาเป็นสามทาง ตัวนี้ก็มันนิ้วหนึ่ง แล้วก็ไปเข้าเอ เอสำหรับ สายที่ว่าจะเข้าบ้านนะ นี่จะเป็นอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ซ่อมงาน นะ อุปกรณ์ซ่อมงานพอดีอุปกรณ์บ่พอนะพอดีไปซื้อของอยู่ นี่ท่อเหล็ก จะมาต่อลักษณะนี้ล่ะ จะใส่ข้อต่อเหล็กมาต่อนี่ ต่อนี่อีกหน่อยนึง ต่อช่วงนี้ข้อต่อเหล็กเป็นหมุนนะครับ เตรียมพันเกลียวหมุนแล้วก็มาใส่นี่แล้วก็ใส่ท่อพลาสติก นิ้วหนึ่งขึ้นมาพี่มาหมุนใส่นี่ นะ มันจะเป็นไอ้ ข้อต่อสีดำนะครับประมาณนี้แบบนี้ ท่อ พี อี นะท่อ พี อี ท่อน้ำในหมู่บ้าน โอ้กล้องเป็น นี่แหละ ท่อเมนใหญ่ก็มาแต่พูน ทางปากซอยพูน ก็ นี่แหละครับหน้างาน หน้างานซ่อมแซม วางท่อน้ำเฮ็ดท่อน้ำในฟาร์มรับหมดนะครับ นี่ในหมู่บ้านอันนี้ในหมู่บ้านใหญ่นะครับหรือว่าโมชาบโมชาบใหญ่อยู่ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ จริงๆผมก็มักงานแบบนี้นะ งานแบบนี้มันก็ดีแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะ นายจ้างใจร้อนเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะยามเฮ็ดต่อเติมก่อสร้างมุงหลังคาขึ้นหลังคาทางเทิงแหม นะครับมันพลาดมามันบ่คุ้มนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งว่างานเป็นแบบใดนะ ซึ่งนายจ้างใจร้อนอีหลียามประสาทเสียประสาทเสียนะครับก็เลยคิดว่าเราบ่คุ้มนะตกลงข้อยเกือบตกหลังคาหลายเทื่อแล้วนะครับงานซ่อมแซมหลังคาเชื่อมต่อเติมหลังคากันสาดจั่งซี้มุงหลังคาจั่งซี้แหม นะ ซึ่งก็ยังว่าล่ะมันประสาทเสียเนาะเฮ็ดจั่งใด ยามดีก็ดียามประสาทเสียก็โอ้บ่เป็นตาเบิ่ง เป็นตาซังคือหยังนะโอเคสำหรับหน้างานตรงนี้ก็อัปเดตให้ฟังนะเว้าไปหลายมันก็จะเป็น ไอ้ยืดยืดความไปหลายนะ เอาลักษณะนี้แหละคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อน